บ้านคุณหลาน เขาจะอย่างนี้ทุกปี <laughs> อ้าว โอ้โห บ้าน อ๋อ บ้านเราก็มีรอบสระเลยเหรอ เราไม่รู้นี่ ใครจุดทางโน้น <laughs> เรายังไม่ทันสังเกตเลย มัวแต่ร้องเพลง <laughs> เอาไปแล้วเหรอ แล้วใครจุดทางฝั่งโน้นอ่ะ
ไหน
นั่นอ่ะ
ไม่รู้
เออ ฮะ
พ่อป่ะ
ไม่ทัน ไม่ทันสังเกตเลย
อ๋อ พี่ออสกับน้องกาย
เจ้า อ๋อ น้องกรณ์ เออ น้อย ตั้งปูนประกาศจูนะป่ะน้าไม่ได้สังเกต <laughs> ทางโน้นลูกชาย ลูกชายกับหลานจุด จ้าลูก แม่อยู่นี่ จ้า ครับ สวัสดีค่ะ ว้า <laughs> มันได้ยินเสียงย่า ได้ยินเสียงหม่อน
พี่หนูนิดลองเลยลองเลย ไม่ไม่ไม่
อ๋อ ที่นี่ป้าก็มีไม้ <laughs> ตั้งแพ้ป้าก็มีไม้
กินอย่างไรยังเจ้า
<laughs> กินอ่ะมันตะกี้วันเกิดเหลนไปกินเค้กมาชิ้นหนึ่งละ <laughs> วันเกิดตัวน้อย
ตัวน้อยเมฮ้องเรียบร้อยแล้ว
<laughs> จะจดจำภาพนี้ ไปอีกนานแสนนาน ไปอีกภพหน้าภพไหน เพราะเราก็ใกล้ฝั่งแล้วไง <laughs> ยืนอยู่ริมฝั่ง <laughs> หาน้องการ บันทึกภาพสวยงามนี่ไว้ตลอดไป แก่ละใกล้ฝั่งละ จำแต่สิ่งสวยๆงามๆ <laughs> พอดีลูก <laughs> เวลาใครเวลามันเนาะ หมุนที่เปิดล่วงลับไปแล้วเพิ่นก็ น้ากับประธานสังเกตว่าตั้งปูนประกจุดไปไหว้ออดกับน้องกรไปจุด โอเคค่ะ